สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ครัวสัมมะปิของเราวันนี้นะจ๊ะ จะมาทำลาบหนังไก่ทอดกรอบนะจ๊ะเพื่อนๆ หนังไก่จ้า ซื้อมาเนาะมันจะเป็นชิ้นๆอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย แล้วเราก็จะเอามาซอย มาซอยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่หั่นแบบนี้เลยจ้ะ อร่อยเด็ดเลยจ้ะเพื่อนๆ แซ่บจะบอกใครเลยนะคะ เพื่อนๆเคยทานกันไหมเอ่ย หนังไก่ทอดกรอบนะจ๊ะเพื่อนๆ เนาะ เครื่องก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีพริกป่นนะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ข้าวคั่ว จะมีน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะเพื่อนๆ ลาบลาบหนังไก่ทอดกรอบ น้ำมะขามเปียกจะให้มีความเปรี้ยวหวานออกปลาแรมปลาแรมนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้น้ำปลาจ้ะเพื่อนๆ แล้วนี่ก็มะนาวนะจ๊ะ แล้วก็ผักนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จะมีผักชี ผักแพรว เพิ่มความหอม แล้วก็สาระแหน่ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักชีฝรั่ง แต่จริงๆจะมีหอมแดงนะคะเพื่อนๆ แต่ครัวเราหอมแดงหมด ก็เลยไม่ใส่ แต่ว่าใส่ต้นหอมเอาก็โอเคละ จะหอมแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะมีผักกินแกล้มจ้ะเพื่อนๆ นี่ผักในสวนครัวสัมมะปิเราเองหลังบ้านจ้ะ ไม่ต้องไม่ได้ซื้อสักอย่างเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะ ก็จะมีมะเขือพวงอ้อซื้ออยู่คือแตงกวา <laughs> ลืมไป อันนี้ผักกาด อันนี้ยอดมะกอกเพื่อนๆกินเป็นไหมเอ่ย ยอดมะกอกนะจ๊ะ มะกอกที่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 ยอดมะกอกอะไรเนาะ มันมันโตขึ้นมา มันจะมีลูกให้เราไปไปตำใส่ใส่อะไรใส่ตำมะละกอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะยอดมะกอกเนาะ เพราะว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะพากินมาแต่สมัยไหนแล้วเนาะ อร่อยค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆมันๆปลาแรมปลาแรมมาจากรสชาติอร่อยกินกับพวกลาบน้ำพริกต่างๆ ลาบปลาอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็อันนี้มะเขือพวงเนาะจ้ายั่วๆจ้า แตงกวา ผักแกล้มเนาะ ตามใจชอบอยากเพื่อนๆจะทานอะไรก็ได้เนาะ เราก็จะมาหั่นหนังไก่ต่อ ผักอันนี้เดี๋ยวเราก็หั่นนะคะ เป็นฝอยๆใส่จ้า หั่นหนังไก่ให้เสร็จก่อนเลยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นหนังไก่ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันจ้า นี่จ้าเพื่อนๆ หั่นเสร็จแล้วจ้ะ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ ฝอยๆเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยจ้ะ ง่ายๆ ผักเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ หนังไก่ทอดบางทีมันอาจจะเค็มนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าอย่าเพิ่งใส่ น้ำปลาเยอะนะจ๊ะ อย่าเพิ่ง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มจ้ะเพื่อนๆ ลืมมะนาว ลืมหั่นมะนาวเพื่อนๆ <laughs> เพิ่มความหอมจากมะนาว สูตรง่ายๆแบบครัวสัมมะปิ คิดเองทำเองจ้ะ นึกอยากกินพอดีไปซื้อหนังไก่มา เออมันมันน่าจะทำอะไรได้นอกจากเอ่อเราจะกินในลักษณะนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เลยอ่ะทำ เมนูเป็นลาบหนังไก่ดีกว่าคงจะอร่อยดีจ้ะเพื่อนๆ <laughs> อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกจ้ะเพื่อนๆ นี่ กลิ่นหอมใช่ ออกขาดไม่ได้ นี่ผงนัวของเราจะเพื่อนๆลืม <laughs> ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยจ้า คลุกคนให้เข้ากันเลยจ้า มันน้ำมะขามเปียกจะทำให้แบบเอ่อหอมหวานปลาแรมปลาแรมแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้า พริกป่นก็แล้วแต่ชอบจ้า ครอบครัวสัมมะปิจะไม่ทานเผ็ด เพราะว่าคนในบ้านทานเผ็ดกันไม่ค่อยได้จ้ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ ทำเผ็ดรสกลางๆจ้ะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็ ใส่เยอะๆได้เลยหรือมีลูกโดด <laughs> แซ่บๆ คลุกให้เข้ากันค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวจ้ะเพื่อน นี่ใส่ลงไปเลยจ้า อือหือเป็ดสระตีเลย เสร็จแล้วใส่ผักลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ ง่ายๆจ้ะเพื่อนๆ แค่นี้ละจ้ะ คลุกให้เข้ากันเลย ว้า เมนูลาบไก่ ลาบหนังไก่ทอดกรอบจ้ะเพื่อนๆ คราวนี้จะชิมนะคะเพื่อนๆ อร่อยไหมขาดเหลืออะไร อืม อืม อืมฟินมากฟินมาก จริงๆอืม กินกับมะเขือพวงอืมอร่อย อร่อยจังเลยอืม อืมเด็ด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  ขาดอะไรเนาะข้างหลัง ความเค็ม ใส่หมดเลย โอเค อร่อยเกินคาด เมนูแซ่บหอม หอมผักแพรวจากเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ง่ายๆจากเพื่อนๆ โอเคแล้วเราก็เปิดเลยจากเพื่อนๆ นี่จ้าเพื่อนๆหน้าตานะจ๊ะเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยจ้ะลาบหนังไก่ทอดกรอบจากเพื่อนๆรสเด็ด สุดยอดจากเพื่อนๆ เออ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆถ้ามีเมนูอะไรเด็ดๆแปลกๆใหม่ๆจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะคราวนี้เรามาลุยกินจ้ะเพื่อนๆขอเคลียร์พื้นที่แป๊บจ้ะ ไว้ นี่มาเลยผัก ง่ายๆจ้ะเพื่อนๆอันนี้ผักกาดแก้วเนาะ นี่ มาจ้ะเพื่อนๆมากินด้วยกันจ้ะแซ่บ อร่อยจ้ะเพื่อนๆ อืมฟินมากจ้ะเพื่อนๆอร่อยยอดมะกอกจ้ะเพื่อนๆอร่อยมาก อื มันหอม หอมมากๆ หอมเปรี้ยว อืม ก้างกินได้อร่อย น้ำรวย ทำอะไรลูกกินข้าวกับแม่ไหม อืมอร่อยอร่อย อืม อร่อยอร่อย แตงกวา อร่อยมากเลย อร่อยเด็ด สุดยอด ยอดมะกอกจากเพื่อนๆใครกินเป็นเนาะ อร่อยมากๆยอดมะกอกเนี่ยแปลก ใครเนาะช่างเป็นคนพากินเนาะ มันอร่อยจริงๆ สุดยอด อร่อยมาก มะเขือพวง ปลอดสารพิษจ้ะเพื่อนๆหลังบ้านเราเอง อืม อืมอร่อยอร่อย อืม ทำไมมันอร่อยอย่างนี้อืม สุดยอด วันหน้าเราจะหาเมนูอะไรนะแปลกๆเด็ดๆมาทำให้เพื่อนๆดูกันพาเพื่อนๆกิน เมนูนี้เด็ดมากคาดไม่ถึงอร่อย เยี่ยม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  ครัวสัมมปิเราแคบไปนิดนึง เนี่ยให้ดูวิว ครัวสัมมปิเรา อันนี้ต้นขิงจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหน้า จะมาทำ ป่นกบ ป่นกบย่างเพื่อนๆต้องใช้ใบขิงค่ะเพื่อนๆนี่อร่อยมาก ใครกินกบบ้างเนาะ ใครกินเป็นบ้างเอ่ยกบ เป็นอาหารอีสานเนาะ อาหารแบบบ้านๆแบบธรรมชาติจ้ะเพื่อนๆใบมะกอกนี่มันมีความเปรี้ยวความมัน ความหวานปลาแรมปลาแรม ทานกับอันนี้นะสุดยอดเลย อันนี้มันจะหวานปลาแรมด้วยน้ำมะขามเปียกเพราะน้ำมะนาวจะใส่แค่ซีกเดียวตอนแรกจะใส่สองซีก ใส่ซีกเดียวพอดีเลยเพราะว่ากินกับผักนี่มันเปรี้ยว พอดีเลย ชอบมากเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำทานกันนะคะง่ายๆหนังไก่ทอดที่ตลาดเราหาซื้อง่ายๆยี่สิบบาทสามสิบบาทก็ทำได้จานนึงกินคนเดียวค่ะเยอะแยะเลยเพื่อน ผักก็ตามใจชอบ ชอบผักอะไรก็กินนะ แต่นี่เราวันนี้ไม่ได้ซื้อ เก็บจากสวน ซื้อแต่แค่แตง ล้นปาก มะเขือพวงช่างอร่อย ผักยั่วๆเพื่อนๆ โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่ากินยั่ว <laughs> ยั่วยั่ว ยั่วยั่วจ้ะเพื่อนๆอืมแซ่บ เมนูแซ่บเพื่อนๆอืม สวัสดีจ้าเพื่อนๆพบกันใหม่นะจ๊ะคลิปหน้า